เป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้หรือเครื่องบดต่างๆได้หมดเลยนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆ เอาไปสับก็ได้ค่ะ เราจะปั่นหรือบดให้พอละเอียดนะคะ ใช้เวลาไม่เกิน1นาทีค่ะ เท่านี้ก็ได้เนื้อสับปะรดที่พร้อมนำไปทำแยมสับปะรดแล้วนะคะนำเนื้อสับปะรดที่ปั่นแล้วใส่ลงไปในกระทะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ความหวานตามชอบเลยค่ะ เกลือเล็กน้อยเพื่อความกลมกล่อม คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนำไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆ กวนเนื้อสับปะรดจนกว่าน้ำสับปะรดจะแห้งนะคะ ตอนนี้น้ำสับปะรดจะออกมา ผสมกับน้ำตาลเกลือ เพื่อนๆสามารถชิมรสเพิ่มเติมน้ำตาลเกลือได้ตามชอบเลยนะคะ คนจนเนื้อสับปะรดเริ่มสุก สีเขาก็จะใสขึ้นเรื่อยๆค่ะ น้ำสับปะรดเริ่มแห้ง เหนียวงวดขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ